นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันยัง
พี่นัท ใส่กางเกงผมเสร็จยังน่ะ
พยายามแล้วปกิจแต่ว่ากางเกงแกทำไมมันตัวเล็กวะ
เกงผมว่าไม่เล็กหรอกแต่พี่นัทอะอ้วน
อ้าว
พี่นัทรู้ตัวไหมพักเนี่ยพี่นัทอะกินเยอะมากเลยดูดิแก้มก็ย้อยพุงก็ห้อยแต่นั่นยังก็จ้อยร่อยเหมือนเดิม
อะไรวะ
กางเกงพี่ไงดูดิถ้ามันไม่ก็จ้อยร่อยมันคงตูดไม่ขาดหรอก พี่นัทลองเขมวพุงพี่อะแล้วค่อยๆใส่เข้าไปในกางเกงผมมันน่าจะได้นะ
ฉันลองคำแบบดูแล้วแต่มันไม่ได้ผลว่ะแกดูดิ ดึงขึ้นเลยสะโพกยังเลยไม่ได้เลยอะ
อุ้ยแสดงว่าเราติดสะโพกพี่ลองใส่ทางหัวดิ ใส่ไม่ได้เหรอ เอางี้เดี๋ยวประกิตช่วยดึงขึ้น
มา
ดึงขึ้นนะ1 2 3ขึ้นยัง
ยัง
1 2 3ขึ้นหรือมั้ง
ไอ้เหี้ยกันนะ
1 2 3
สวัสดีครับคุณนิรุตมาฝากเงินเหรอครับ
ครับ เชิญตามสบายนะครับ
นี่คุณนิรุตก็ต้องเข้าใจผิดด้วย
ผมว่าเขาเข้าใจไม่ผิดหรอกเขาคงคิดว่าเราเป็นคู่เกย์กันชัวร์
หมดกันแล้วคราวหน้าเขาจะกล้ามาฝากเงินกับฉันอีกไหมเนี่ย
พี่นัทคนเดียวทำวุ่นวายไปหมด
อุ้ยโทษจริงๆอะเอาไงดีวะ
พี่นัทลองโทรหาพี่นัทเท่ดิ
แบตหมด
เอา
ไปกิน ยืมมือถือเลยเด้
มือถือผมอะ เสียใจด้วยเมื่อวานผมไปกินเหล้าแล้วไม่มีตังค์จ่ายเขาผมเลยเอามือถือไปตึงไว้ที่ร้าน
เอ๊ะ ทำไงดีวะ
เอางี้พี่เดี๋ยวผมเอากางเกงพี่เนี่ยไปปะที่หน้าปากซอยโอเคนะ
โอเค
พี่นัทรอที่นี่
โอเค
ได้ แล้วจะให้ผมนุ่งเงี้ยวไปเหรอ เอาเกงผมคืนมา เดี๋ยวขาดไปตัว
เร็วรีบอยู่วะ
รอที่นี่แล้วกัน
เร็วสิ เร็วดิ ไงดีวะ
เกาทั้งวันเลยเว้ย
พี่นัท พี่นัทรับสายแล้วสิพี่นัท
ไม่ต้องปิดหรอกค่ะคุณนัทป้าเห็นแล้ว งานพนักงานดีเด่นอ่ะเขามีแต่งแฟนซีด้วยเหรอ
มีครับ
ขอโทษนะคะป้าขอยืมหนังสือพิมพ์ตรวจลอตเตอรี่หน่อยค่ะเนี่ย ขอยืมตรวจลอตเตอรี่หน่อยค่ะ
ไม่ได้ครับอันนี้มันคือพิมพ์ฉบับเมื่อวานครับคุณป้าไม่มีตรวจลอตเตอรี่เลย
ไม่มีได้ไงนี่ไงตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเขาเขียนไว้ว่าให้ตรวจลอตเตอรี่นี่ไง
คุณป้าครับคือ เอางี้กันป้า เอาตังค์นี่ไปซื้อหนังสือพิมพ์ตรวจลอตเตอรี่หน้าธนาคารแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นัทรับสายดิ พี่นัทพี่นัทพี่นัทเอากางเกงมาส่งให้ผมหน่อยดิกางเกงผมตูดขาดอ่ะ ไม่ใช่เขียดตะปาดโอ้ พี่นัทกางเกงตูดขาด นะพี่นัทนะที่ห้องน้ำที่ธนาคารที่ออฟฟิศผมนะ เร็วนะพี่ ครับ
เฮ้ย น้องพิมพ์ไปไหนวะ อยู่นี่เองน้อง พี่ขอหนังสือพิมพ์พี่คืนเถอะ
พี่ครับ ขอยืมแป๊บหนึ่งได้ไหม
อยากอ่านไปซื้อเองสิมาพี่ขอพี่คืนนะ
แป๊บเดียวพี่
ไม่ได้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  เฮ้ยน้อง
อย่าเพิ่งกรี๊ดเลยครับ ถือซะว่าเป็นเพียงแค่เหตุการณ์สึนามิที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเอง
อะไรนะนี่เมียลุงกิ๊กอาจารย์เด็กเหรอ โอ้ ยมีหน้าล่ะชอบไปก็ลอกก็ติดกับไอ้นัดหล่อมันนักอะที่คนจะเบื่อแล้วละสิถึงเปลี่ยนคนอะอุ้ยตายแล้ว
โอ้
ดูจำป้าทำ
ย พวกเองก็ไม่เชื่อไอ้นุ้ยมัน
แหมลุงแต่ว่าไปรับไปส่งกันทุกวันขนาดนี้มันก็น่าคิดนะ
ใช่
แถมมาใจวิรัตอะยังเป็นคนเชียงใหม่บ้านเดียวกันอีกแถมยังบ้านอยู่ใกล้กันแถมยังสอนโรงเรียนเดียวกันแถมยังเด็ก
แถมเลยหนาเนี่ยน้องต้อมฮะมีเยอะนะไงถึงแถมจัง โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอ ฉันนะไม่ใช่คนหูเบานะจะได้ยุขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่พวกแกบอกว่านายอาจารย์วิรัตอะไรเนี่ยจะมาชอบกับเมียฉันนะมันยิ่งเป็นไปไม่ได้
หัวแก่ตอมใจตายหลังจับได้เมียแก่กิ๊กหนุ่ม
ฮะ ล้อเล่น ล้อเล่น เดี๋ยวพี่กลับมึง
ใจเย็นลุงแก่อ้าวพี่นัท
เดียว
รีบไปไหนเนี่ย
เอากางเกงไปให้นัดที่แบงค์เนี่ยเมื่อกี้มันโทรมาบอกว่ากางเกงมันขาดตูด ที่บ้านเซรีอย่างเงี้ยส่งขาดดากนะส่งขาดดากเคยได้ยินไหม
โอ้ยตายแล้วอ่ะกางเกงพี่นัทตูดขาดเหรอเขาไปทำในท่าไหนเนี่ย ค่าน้ำนอนมั้ง แหมไก่แค่ผู้ชายกางเกงตูดขาดเนี่ยเดือดร้อนมากนะไงฮะถ้าพี่มาประจำเดือนขาดว่าไปอย่าง โอ้ยจะสมมติ โอ้ยใจหายเลย
อันนี้กุญแจร้านปั๊มนะ เดี๋ยวเจอที่ตลาดนัดไปละ
บ๊ายบายโชคดีนะพี่นะพอแล้ว
พี่ตรงนี้ ประจำเลย ไปแบงค์ครับ
แต่แกนี่เรื่องผู้ชายไม่ได้เอาไว้ก่อนนะโอ้โห
แล้วเรื่องนี้
เร็ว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 
ขอโทษทีนะเวลาดูสิเอาสมุดการบ้านนักเรียนไปไม่ครบเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเองรอแป๊บนะเอาหมวกกันน็อกไว้ด้วย มานะ
แน่แน่แน่ ไม่ใช่หรอกคิด
เห็นไหมลุง
มาด้วยกันอีกแล้วอยู่ติดกันไม่เคยห่างเลยดูแล้วเหมือนปลาตั้งโกกับน้ำเต้าหู้เหมือนคุณครูกับนักเรียนเหมือนต้นตะเคียนกับต้นชัยทำไมเหมือนคนไทยกับการปฏิวัติ ถ้าลุงเชื่อแบบลุงนุ้ยบอกเนี่ยแสดงว่าอาจารย์คนนี้ต้องคิดอะไรกับเมียลุงแน่นอนเลยอ่ะ
มันต้องไม่โอ้ยพอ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 ฉันรำคาญพวกแกเต็มทนแล้ว เอาอย่างนี้ ฉันจะไปถามอาจารย์วิรัตนั่น ว่าเขาคิดอะไรกับเมียฉันหรือเปล่า พวกแกจะได้เลิกวุ่นวายกับฉันสักที
มาขนาด
อาจารย์วิรัต <laughs> ฉันขอถามอะไรตรงๆนะ คือพวกฉันเนี่ย เห็นอาจารย์มาตามรับตามส่งตามดูแลเมียฉันมาหลายวันแล้ว ฉันถามจริงๆเถอะ อาจารย์ไม่ได้คิดอะไรกับเมียฉันใช่ไหม
คิดครับ
เห็นไหมล่ะ
จะ10 โมงแล้วเนี่ยทำไมพี่นัทไม่มาสักทีเนาะ ไอ้ประกิตเอากางเกงไปปักเลยไม่มาสักทีมันจะได้เรื่องเลยเนี่ย
กลับมาแล้วพี่นัท
เออ
มีข่าวดีจะบอกพี่นัทด้วยคือมันปักไม่ได้ร้านมันปิด จะใส่ทำไม รู้เท่าเดิม ร้านมันปิดพอดีพี่
ทำไงดีอะ
พี่นัทก็ใจกล้าหน้าด้านหน่อยดิใส่ขึ้นมารับรางวัลทั้งเกงตูดขาดอย่างเงี้ยแหละคนหล่อตูดขาดไม่มีใครว่าหรอก
หน้าสิวหน้าขวานอยู่
เฮ้ยตีทำไมเนี่ยตีตามซั่วไหลออกมาอีกแล้วเนี่ย พี่นัทลบ
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่อะไรอ่ะ
ยังไงดีวะ
เฮ้ยนัดหน้าสิวหน้าขวัญยังมียืนพดท่าอีก
โป๊ะเป๊ะเลยพี่เปิดประตูโดนหัวผมอ่ะ เอ้าขำอีกนานไหมเนี่ย
ไม่นานขออีก5 นาที
นี่เอากางเกงมาเลย รีบอยู่เอา
โอ้ย ฉันบอกกันแล้วใช่ไหมให้ใส่ตัวอื่นมาตั้งแต่ตอนแรกอ่ะก็ใส่ตัวเก่ามาเนี่ยเป็นไงสุดท้ายลำบากฉันเอามาให้จนได้
บนอีก
ปากิจล่ะ
อยู่นี่ครับ ไม่ต้องมาอือหือเลยพี่นัทคนเดียวอ่ะตำโซ่ของพี่อ่ะทำผมอึร่วงมา2 รอบแล้วเนี่ย
มีทำปิด ไม่มีอะไรแล้วฉันกลับบ้านนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นัท ซิปเป็นอะไรไม่รู้รูดไม่ขึ้นเลยอ่ะเนี่ย
โอ้ยวันนี้ก็จะมีปัญหาแรงหนาวเนี่ย นี่
เอ้ย ทำไรอะพี่
จะช่วยแกรูดซิปไงจะขึ้นรับรางวัลแบบนี้นี่ นิ่งๆ รูดไม่ขึ้นว่ะ นี่เลยต้องใช้กำลังแล้วว่ะ เอานะ
เดี๋ยว กลัวจะโดนนัดน้อย
ไม่โดนหรอกฉันจับมันเกงแกอยู่ นี่ เอานะ
เดี๋ยว
อะไรอีกวะ
ไม่โดนนัดน้อยแน่นะ
ไม่โดนหรอกห่างเป็นวาเลยมาเนี่ย นิ่ง
เดี๋ยว
อะไรอีกวะ
มือซ้ายพี่จับโดนนัดน้อย ไม่เอาเลยพี่เดี๋ยวไม่ทันผมดึงเองดีกว่า โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยนัดอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
กลัวโดนนัดน้อย
โอ้ยไม่โดนหรอก อะไรวะ
แตก แย่แล้วพี่ ทำไงดีอะ